เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้นายอับดุลเราะห์มาน อันสุไฮบานี เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียประจำประเทศไทยเฝ้า เพื่อเชิญพระราชกระแสจากเจ้าชายมุฮัมมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซีซอัลซาอุด มกุฎราชกุมาร และนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย ในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ถวายหนังสือพระนิพนธ์ผ่านสถานเอกอัครราชทูตณกรุงริยาด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาที พระราชทานพระวโรกาสให้นายตียารีมาตู เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้ากราบทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นางเซซิลมาตูภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าด้วย เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที พระราชทานพระวโรกาสให้นางออนาซาคิฟ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้า
Thank you very seven or eight times. The last time was.